สารอาหารจำเป็นสำหรับคุณผู้หญิงวัย สามสิบห้า ปีขึ้นไป หนึ่ง นะคะ สารอาหารที่ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกายจะอยู่ในนมผึ้งสด สอง นะคะ สารอาหารที่ช่วยนอนหลับลึกจะอยู่ในนมผึ้งสดและซิงค์ สาม นะคะ สารอาหารที่ช่วยทำให้กระดูกและข้อเข่าแข็งแรงขึ้นจะอยู่ในคอลลาเจนและซิงค์นะคะ สี่ สารอาหารที่ช่วยทำให้ผิวเนียนนุ่มลื่นเป็นธรรมชาติจะอยู่ในนมผึ้งสดและสารสกัดจากเมล็ดองุ่น ห้า นะคะ สารอาหารที่ช่วยทำให้เส้นผมเล็บและดูแข็งแรงขึ้นจะอยู่ในซิงค์คอลลาเจน หก นะคะ สารอาหารที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรงจะอยู่ในสารสกัดจากเมล็ดองุ่นวิตามินซี เจ็ด นะคะ สารอาหารที่ช่วยลดการอักเสบของสิวจะอยู่ในนมผึ้งสด กูต้า ซิงค์ สารอาหารที่พูดมาจะอยู่ในกระปุกนี้แล้วค่ะ Vitawise Beauty Complex รับประทานวันละหนึ่งแคปซูลก่อนนอนตอนท้องว่าง ลองไปหาซื้อมารับประทานกันดูนะคะ